บรรยากาศบ้านๆครับ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเนี่ยมากินนั่น
คู่กันบ่เก้าอี้
กินลาบครับพี่เดียวมา
บ่เขาเสิร์ฟก่อน
เนี่ย
คู่กันบ่อีกอันนึงบ่
เอาผมไม่ผักบ่ ผัก
ผัก มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้มีอยู่ปลาเห็น
ผักกินกับลาบ
ไป แล้วจ้ะ อ่านกินเด้อจ้ะ
หาหมองว่าง
แซ่บ
เฮงเฮงปังปังครับ
เออเดี๋ยวถามเค้ก
กลับกลับมา อืม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเอานี่ลงก่อนนะ
อืม
ปิดนี่นี่นี่จกเลยจกเลยโอเค จกเลยจกเลย
เย็นอากาศเย็นเนาะแม่ ตอนนี้อากาศเย็นน่ะ
เดี๋ยวย่าด่ามาก่อนโอเคจกเลย
อืม
เอาเวลานี้ไป กินดี
อ่ะอาถ่ายให้ โอ้
มานั่งน้ำไอเดียวแม่ให้มันเต็มโต๊ะวัน
ตอนนี้กับ รับศีลรับพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับปื๊ด
อันคันบ่เต็มโตกินเป็นบ่เสือ
แมนบอแม่
ต้องนั่ง
เอาคุณแม่นั่งแม่แม่เรียบนั่งตรงนี้อ่ะ
ๆเอาไป
กินข้าวน้ำกัน
ไป
พี่น้องกินข้าวกินปลางานบุญนะครับวันที่แปดวันนี้วันดีนะวันดีวันมงคลอันนี้พี่พี่ชายนะคะพี่อบตนะคะพี่ชายกับมื้อนี้วันดีวันมงคลเด้อพี่น้องก็ขอให้แฟนคลับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับรับทรัพย์รับพรรับความเฮงหมดหนี้หมดสินเพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดบุญแตะเช้าเด้อครับมื้อนี้เฮ็ดบุญแล้ววันนี้เดชะบุญก็คือว่าพี่ดิวอ่ะ ได้มางานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็จะไปงานมงคลก็คืองานแต่ง เออมื้อนี้ได้ไปสองงานพี่น้องนะครับ เฮงเฮงปังปังเด้อนะครับใครดูคลิปนี้ก็ขอมามากินข้าวน้ำกันนี่มา มีปลาพี่น้อง มีปลาก็เห็ดเห็ดอันนี้แซ่บแซ่บเด้อ เห็ดเฟียง ลาบ อันนี้ ยังกับแม่
แกงมือมี่
แกงหมูมี่
ใส่ไก่
ขนมจีน
ค่ะ
ขนมจีน แซ่บๆมาค่ะมากินข้าวน้ำกัน
กินข้าวค่ะพี่น้อง
เอากินเลยครับ พี่ตีกินเลยแซ่บๆบรรยากาศนี่พี่น้องนี่นี่บรรยากาศอ่า
ไม่ยาได้ลูก
ถ่ายบรรยากาศชมบรรยากาศ
มาเนี่ย
ป้ามาเนี่ย
ไปไปไป
อันสม
ไม่เรียบกินปลาพี่น้อง กินปลากินลาบ
กินข้าวค่ะพี่น้อง
อ่าพี่ น้องๆเลขาทีมงานพี่เดียวอัดกินเลยลูก
โอ้โอ้เอาแกงขนมมาอีกนะล่ะ
น้องนีน่าน้องเบียร์นะครับอ่าขอบคุณครับมีผักพร้อมผักมีซีใบ
อันนี้อันนี้เอาไปใส่อันกินขนมเส้น ค่ะ
เอาบุญบ้านเฮาพี่น้อง
นั่นเอากินอันนี้บ่ล่ะเอากินอันนี้
กับข้าวกับปลา อืม แซ่บๆเด้อครับ
ค่ะ
รับความเฮงรับความปังครับ แซ่บๆคือกาวปลาไหลครับพี่สาวไม่เรียบ <laughs> แซ่บ
บักมี่
แซ่บคุณน่ะแม่ครัวพี่น้อง
เอาถ้วย
นี่บรรยากาศบ้านเฮา
เอาถ้วยน้อย
คุณน่ะ
ขอแจวนะ
ปื๊ดลาบเนี่ย
ลาบ
ลาบก็เป็น
แกงบักมี่
มีแกงบักมี่ใส่ไก่พี่น้อง
แกงบักมี่นะ
แล้วก็พี่สาวคนสวยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปงานแต่งกันต่อนะเดี๋ยวเขากินข้าวไปงานแต่งต่อ รับทรัพย์รับความเฮง นี่ครับบรรยากาศ บุญบ้านเห็นง่ายๆครับพี่น้องเห็นง่ายๆเรียบๆแต่มีความสุขนะครับ อืม อืม นี่ครับ ย้ายกินข้าวไป ไปกินข้าวเด้อครับค่ะ แม่ไปกินข้าว กินข้าวกินข้าว บรรยากาศพี่น้องนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับกดไลค์กดแชร์เพราะว่า บรรยากาศบ้านๆเรานะครับเฮ็ดบุญบ้าน แล้วก็อย่าลืมนะครับสิบสี่เมษาเด้อนี่ นี่ครับอย่าลืมนะครับมาบ้านพี่ดิวได้เลยนะครับ